กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกลิ่งพลีพินาศสวัสดิศิลา068ครทั้งที่35บาประจำวันที่4มิถุนายนพุศักราช วันที่4มิถุนาย,ยนพุทธศักราช2อ6 8เป็นวันที่3 4 35ที่ข้าพเจ้านายโสตศิลาขอถวายเสียงสสดาทยายพระสูตรพระประิตและมุนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอัจริยบูชาเด็กบูชาทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมันมีสตรริระลึกได้มีสมาธิจะจ่อหน้าละ ยันชนะในบทสดอจา่าของเร่งดิเทอ,อร์รหังสมาสัมปุธโตภะคะวาพุทังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวะคาโตภะคะวาตาทัมโมธรรมังมัสสามิสุพติปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆส,สังขังนะมามิ ผู้ชาพยากรีพินานอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปนิพุตตัุผูนีเหตุรามาโนธานิปารมีเหตุจติสติยาวาชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังกังสารนังคตูปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสตินาบุตชุมนุมเทวดา Samanta cakawari suhutara kacantu tiwata Satamang muni syasa sunantuhu sakamu katang Sake kami jarupe Kiri sikharatani cantarike wimane ibera te caka'a me taru'a naka'a neke ha'u tumi kete puma jayantu dewa salatala wisame yak'a kanta'a panaka titanta santike yang muli warawa janang tamma savanakalu yam padantaa tamma savanakalu yam padantaa tamma savanakalu yam padantaa arah namu sama sambutasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambuddhasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambuddhasa Putang saranang kaca mi tamang saranang kaca mi sangkang saranang kaca mi tutiampi putang saranang kaca mi tutiampi tamang saranang kaca mi tutiampi sangkang saranang khat sami pi putang saranang khat tamang pi dhammang saranang khat sami tatiyam pi sangkhang saranang khat cha, mi, nati me saranang anjang putto me saranang warang nasa, cawa, cena, soti me hontu sabatha nati me saranang anjang dhammu me saranang warang เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพธานาติเมสระนังยังสังคูเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพธาบุสุติรัตนาปนามขัตตาพุทธังนเมรัตนาภูตาสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตนาภูตธาวิสุทธิสารัง สุสีระทิเถตังลามีวิรตนังรัตนาตายาหังสัมมาสัมมสริตาวุวิเศษาภูตังอัญโยยานยุตาคุณาโยควะสัพพวัตตังอาศมิตยามิปีตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตติตตเรสัมสัมภเวนาโลกเกตธาจี จะชิเรนจะปะตูผู้ตังคำพีริยานวิสยัง attitude ทศทังวินญูหีปันทิตาเชนีหีวิชัญญรูปังโลกัมีเกหิิกัทันจุปาลพันนียังเกสันเจสุตูวิธิตังคุณกายตายาณเมหิเีวชนตายาสุวิสุตัมปีสมุปสสตัง มานะสีสุทธะภาษาทฐานังปุญญติกานณมสสะมุตตมปุญญภูมังทุกขะปมุจจนะมุขะสารังขตานังปูชาระเฮสุปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานสักขิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมาคิเลสัมาโลธนาสิทธิยาจะสาธุเฮอัตถา กุศเลห์ปเสวนียังปานิหิจาปิสระนังขมันิยเมวะตัสมาหิตังเิระตังสระนังขตัมหะรตินทิวังคะนีโสนามสัมมานาปุเชมจาปิสสะสตังกุสะสุปัสสันจิตตาตนธานุปาริจริยา ทารตาจาปุญเยนาตถาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะจาสัตถาปิสุวติโหตัวโยเจท้ธรรมวินัยยำหิปมานภูตัวโลกุตราชิสมยโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยาจายายามเบ โสตุวะตุแตเยปริจิตตสุปัสสะตะการุมนาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาราประกัตโตสามังวพุทธตสุขโตวิโมตตัวมาราสะปะสาวินิโมจยันตัวปาเปสิเขมังชนะตังวินัอยังพุทธัง putang warantang tang sirasa nama kasana kanca wina Tante catan te shasa te shaya siti ngoto sapan taraja ca wina samento tamu ta chojo wia ta satu siru kasa wisu tima kang nia niko tamu ta rasa tari sa sa sukinos ธัมมังวรันตังสิรัสานัมมามีโมหะปทาลุปะสันทะทาตันเตจสะทะเทสิสิธิโหตุสพันตรายาจวินาสะเมนตุสัทธัมเมนาสุขะทานุโขโยโลกาสัพะปูปะกิเลสเขตะสันโตสยังสัญจีนิโยสโคจา สวากาตธรรมังวิจิตังคโรติสังขังวรันตังสิระสานมามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีราติถิงตันเตชัสเตชยัสธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุบทสวนมนกานตกะคาถามโนอรหัะณโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัมเหสีโนวนโมตมะ ธัมมสาสาวาคาตาเสวะเตนิฐานโมมหาสังฆสาภิวิสุทธเสระอิทธิโนนะโมอุตายรัตสารตนตยัสสาทุคังนโมโวมกาตีตสาตสาวธุตยสสะเปนโมคาปภาเวนวิคัจฉันทูปถวะนโมการณุภาเวนสวโตุสัพทา